โอเค ก็เป็นอีก EP นึงนะคะ รอบนี้ที่ได้สัมภาษณ์ป้า
จ้ะ
มีน้องคนนึงก็ถามว่าเรื่องของพ่อท่านหีบเนี่ย เคยได้ลงหนังสือไหม
อืม
ก็เท่าที่คุณกราบเท้าพ่อท่านหีบท่านเขาก็ไปหาข้อมูลมา ก็เจออยู่สองฉบับเนาะ
อืม
ที่มีการลงเรื่องราวของพ่อท่านหีบก็จะมีฉบับนะโม
อืม แล้วก็
กับลานโพ
ลานโพ
เดี๋ยวลองดูของนะโมก่อนของนะโมเนี่ยก็จะมีฉบับที่606กับ607ก็จะเกี่ยวกับประวัติของพ่อท่านหีบและก็วัตถุมงคลของพ่อท่านหีบ
อ่า อืม
แต่ว่าฉบับที่606เนี่ยค่ะ ก็มีเขียนว่าต่อจากฉบับที่แล้ว
อืม
ก็ถ้าท่านใดมีนะโมฉบับที่605ปีที่18ติดต่อแอดมินบีหรือว่าโกกี่มาได้นะคะคือว่าเราก็อยากจะเอามาเผยแพร่ให้กับเพื่อนเพื่อนสมาชิกได้อ่านกัน
ใช่
ส่วนของลานโพเนี่ยค่ะ ลานโพนี้ก็จะเป็นฉบับที่ 495 495ค่ะแต่ก็มีอีกเหมือนกันที่เขียนว่าต่อจากฉบับที่แล้ว
495 อืม 494
ต่อ แสดงว่ามีลานโพฉบับที่
อืม
494ถ้าท่านใดมี ก็ติดต่อมานะคะ อย่างนี้เดี๋ยวแอดมินบีมาแชร์ในเรื่องของหนังสือที่เขาทำมาของลานโพจะเกี่ยวกับอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ของพ่อท่านหีบ
อืม อืม อืม
ซึ่งเขียนโดยคุณสุทธิพรชูแก้ว
เออเป็นเพื่อนผมเองครับ
น่าเนี่ย
อืม เพื่อนรุ่นเดียวกันครับเออ
เพื่อนรุ่นเดียวกัน เล็บฟ้าเนี่ยมันจะมีเรื่องเกี่ยวกับอภินิหารเยอะแยะเลยค่ะ
ใช่คุณสิทธิพรนี่เขา
เขาก็หาข้อมูล
หาข้อมูลมาเขาหาอืม
อันนี้เป็นอภินิหารเหรียญรุ่นแรกของคุณสุทินยังเจ็ก เดี๋ยวแอดมินบีก็อาจจะทยอยเอามาทำเป็นคลิปดีกว่าเนาะ
เออได้
แต่ว่ามันมีอยู่เรื่องหนึ่งเขียนว่าสุนัขบ้ากัดไม่เข้า
เออ
เป็นเรื่องของเด็กหญิงคนหนึ่ง
อืม
ที่โดนสุนัขบ้ากัด
อืม
แต่ มีคนใกล้ตัวเราที่เคยโดนสุนัขกัดทำให้นึกออกป้า
อืม
กงบีหรือเตี่ยของป้าเนี่ยค่ะ
เออ เตี่ยเองครับเตี่ยผมครับ
ไหนป้าเล่าดีกว่าว่ายังไงเรื่องราวเป็นไงบีเพราะว่าตอนนั้นบียังเด็กแต่จำได้ว่ากงโดนหมากัด
เออ ใช่ เออใช่
ป้า
ก็มีอยู่ครั้งหนึ่งที่ผมไปหาอาจารย์เนี่ย อาจารย์ก็บอกว่าเออ กี่หาอะไรติดตัวเตี่ยของกี่ สักอย่างนะ
อาจารย์พูดมาเองเลยเหรอคะ
เออพูดมาเอง
โอ้
ผมบอกว่าอะไรอ่ะ แกบอกอะไรก็ได้ผมก็นึกหาอะไรดีวะพอดีมันมีไม้อยู่
ไม้
ไม้แก่นเมื่อยอ่ะเขาบอกว่ามันเป็นทนสิทธิ์ใช่ไหม
แกนเมื่อย ไม้เมื่อย
เออ
ไม้
ผมก็เลย
แกนไม้เมื่อย
แกนไม้เมื่อยผมก็เอามาแกะเป็นพระปิดตานี่ครับ
เห็นอีกแล้ว
เอามาแกะเป็นพระปิดตาองค์เล็กนิดเดียว
อืมแต่รู้สึกเมื่อก่อนป้าเลี่ยมกรอบไหม
เมื่อก่อนเลี่ยมกรอบพลาสติกตอนนั้นผมทำเป็น
ใช่แล้วกงก็เหน็บ
ผม
กระเป๋าเสื้อไว้
ทำกรอบพลาสติกอยู่
อืม
ผมก็แกะอันนี้เสร็
สวยมากค่ะ
จแล้วผมก็เอาไปให้อาจารย์อาจารย์ว่านี้
องค์ติ๊ดเดียว
อันนี้เอาให้แกพกติดตัวอาจารย์ก็ เอาไปจับลูบๆคลำๆลูบๆคลำๆแล้วแกบอกไปเอาไปให้เตี่ยของกี่พกติดตัวนะ ผมว่าครับครับผมก็รับมาแล้วก็กลับมาถึงบ้านผมก็เลี่ยมพลาสติกเพราะตอนนั้น
อืม ป้าใช้เวลาแกะนานไหมคะหลังจากที่อาจารย์หีดบอกว่าให้ไปหาอะไรมาให้
ก็ไม่นานนะรู้สึกว่าจะวันหนึ่งแหละ
วันเดียว
วันเดียวอ่ะวันเดียว
พออาจารย์หีดทักปุ๊บหาอะไรติดตัวให้กงติดตัวไว้หน่อยป้ากลับมาแกะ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 อีกวันนึงเอาไปให้อาจารย์หีด
ใช่ใช่ แค่วันเดียวพออาจารย์ปลุกเสกอะไรเสร็จ แกบอกว่าเอาไป ให้เตี่ยของกี่พกติดตัวนะ
อืม
ผมบอกครับได้ครับผมก็เอามากลับมาเลี่ยมพลาสติกเพราะตอนนั้นผมเป็นช่างเลี่ยมกรอบพลาสติกอยู่ ผมก็เลี่ยม แล้วก็ใส่ที่เหน็บกระเป๋าอะ ให้ท่านเหน็บกระเป๋า บอกเตี่ยเวลาตื่นจากนอนแล้วก็อันนี้ติดกระเป๋าเลยนะ
อืม อืม
ทุกวันแต่
แล้วกงก็ติดจริงๆนะ
แล้วก็แกก็เหน็บกระเป๋าทุกวันจากเวลาแกนอนนั่นนะ
ใช่จะเห็น
พอตื่นนอนตอนเช้า
ภาพติดตาเลยอืม
แกจะเหน็บกระเป๋า แกชอบมาดูหนัง ชอบดูหนัง
ที่โรงหนังวิกนี้แหละ
เนี่ยโรงหนังตรงนี้
<laughs> โรงหนังวิกนี้แหละ
เมื่อก่อนเป็นโรงหนังเมื่อก่อนผมอยู่ข้างในในตลาดครับ
ค่ะตรงนี้จะเป็นโรงหนังมาก่อน
ก็ห่างสักประมาณสัก700-800 เมตรได้นะ ตรงนี้
ประมาณนั้นประมาณ700-800 เมตร
700-800 เมตร
ห่างเข้าไปข้างใน กงก็เดินมาตรงนี้เดินมาตรงนี้
แกก็เดินมา ทุกคืน ทั้งเดินไปเดินกลับหนังเลิกก็เดินกลับ
กงมันชอบมาดูหนัง มันได้ดูหรือเปล่าก็ไม่รู้นะแต่ว่าชอบมาดูหนัง
คือว่าเผลอแป๊บเดียวหายแล้วเตี่ยต้องไปดู
ไปวิกหนังละ
หนังแน่นอนแล้วแกดูทุกเรื่องหนังจีนหนังไทยหนังฝรั่งหนังอินเดียดูทั้งนั้น
เออ อืม
มาแล้วก็มาซื้อตั๋วบางทีคนข้างๆบอกโกช่วยเลี้ยงตั๋วได้ แกก็ควักกระเป๋าบอก
อืม
แกก็ซื้อตั๋วซื้ออะไรให้
ซื้อให้เขาด้วยโหใจดีมากใจดีมาก
แกเป็นคนใจดีด้วย ใจดีมาก บางทีเด็กๆมาขอตังค์แกก็ให้
โอ้ แจกตังค์ ให้ตังค์เห็นเด็กเอาไปซื้อขนม
ให้ตังค์ไปซื้อกัน
ประจำ คนเนี้ย <laughs> ประจำ
ใช่ วันนั้นแกเดินมาดูหนังนะและปรากฏว่า
อืม
หมาที่ข้างถนนน่ะ
ค่ะ
มากัดท่าน มา3-4ตัวนะแต่ตัวนั้นน่ะมากัดที่ขาท่าน
ตัดน่องบีจำได้ใช่ไหม
กัดน่องกัดที่น่อง
อืม
เห็นคนเขาดังกัน
โบกวากเลย
ดังกันเช้าว่าหมากัดโก กัดโกแล้วมีคนวิ่งไปบอกผมที่บ้านบอกเตียโกกีหมากัดอ่ะผมตกใจอ่ะผมก็รีบวิ่งมาดู
ค่ะ
แกก็ตอนนั้นก็ยังยืนอยู่ที่ตรงนั้นแหละคือว่าคนเขา มาช่วย
คอยดูแลอยู่อืม
คนแถวๆนั้นก็มาดูแลอยู่ผมก็บอกเตียเป็นอะไรอ่ะ แกว่าหมากัดว่ากัดตรงไหนแกเอามาดูโอ้ไหนไม่เห็นมีอ่ะคนที่เขามายืนดูเขาบอกเออ
ไม่มีรอย
เกียมันกัดไม่เข้าวะ
กัด
ไม่ใช่มีมันไม่มีรอยมีแต่เป็นรอยวะ
กัดไม่เข้า
เออ
อืมอ๋อแต่มีรอย
อืม เป็นรอยเป็นรอย
มีเป็นรอยแต่
รอยจ้ำจ้ำแดงแดงแต่ว่ามัน
เออ
ไม่เข้าเนื้อ
แต่ตอนที่บีจำได้บีรู้สึกว่าจะเหมือนมีคนทายาให้ผงแต่ออกสีเหลืองๆแต่ไม่มีแผล
เออ เออใช่ ไม่มีแผลใช่ผมไม่ต้องดูหนังแกบอกไม่เป็นไร
ดูหนังต่อ
มัน ไปดูหนังต่อแล้วก็ผมก็ต้องมาเป็นเพื่อนก็นั่งดูหนังกับแกไป จนกระทั่งว่าหนังจบก็กลับพร้อมแก
อ่าแต่แปลกเนาะ
กลับไปถึงบ้านแล้วก็ไปดูไม่มี แต่นั่นแหละพระปิดตาแกเหน็บที่กระเป๋า
แกเหน็บไว้
พอรุ่งเช้าผมก็ไปหาอาจารย์อีกอาจารย์ก็ทักว่าเป็นไงกี
อืม
ผมว่าอะไรอาจารย์เห็นว่าหมากัดด้วยวะผมบอก อาจารย์รู้ได้ไงแกก็ยิ้มหัวเราะ
ยิ้ม
ผมก็ยกมือไหว้กราบท่านกราบที่เท้าท่านไป3 ครั้ง
อืม
ว่าที่ท่านช่วยคุ้มครองเตี่ยผม
อืม ใช่ใช่ใช่ ผมก็แข็งแรง
อืม
แข็งแรงจน วันสุดท้ายของท่านท่านก็ยังแข็งแรงอยู่เลยอะ
เออ
ท่านแค่แบบว่าเออถึงเวลาแล้วก็
อืม
เนาะผมเสียตอนปี30
30ใช่
ก็ที่ได้ทำยันพระเจ้าเอ้ยยันครอบจักรวาลเนาะ
เออใช่ที่
ยันครอบจักรวาลที่พ่อท่านหีบท่านมาเสกให้กับพ่อท่านจำเนียง
เออ
พูดแล้วคิดถึงกงเพราะ แอดมินบีนี่ลูกกงอยู่กับกง
นอนกับกง
กินกับกงนอนกับกงบางทีก็ติดสอยขอกงไปดูหนังด้วยแต่ด้วยความที่เรายังเด็กเนาะ
อืม อืม
กงแกก็จะแบบแอบแอบไปไม่ให้พวกเราตามเพราะว่ากลับดึก
อืม
สมัยก่อน2
เพราะว่า
ทุ่ม3 ทุ่มนี่มืดตื้อแล้วค่ะสมัยก่อนอะ
มัน หนังมันเลิกดึก
เลิกดึก
บางทีแกก็ต้องแอบไป กลัวว่าบีมจะตามไป
อืม ตามติดกงค่ะ
ไอ้ตัวนี้ตัวติดกง
ติดกงมากอืม
ก็ใช้กินข้าวก่อนก็ไม่กินถ้ากงไม่กินก็ไม่กิน ต้องกินพร้อมกง
ต้องกินพร้อมกงแล้วก็ชอบกินเหมือนกง กินกับตะเกียบเนาะ
กินกับตะเกียบ ยาพยสาวารี ยาพยสีวายะ ภัควาพุทธัง อรหังพุทโธ นะโมพุทธายะ